ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับข่าวแรกวันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการให้การต้อนรับทีมผู้ก่อการดีจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้นายวิทูลวงทองวิทูรางกูลผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารให้การต้อนรับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมาในการลงพื้นที่เข้าศึกษาดูงานเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานทีมผู้ก่อการดีป้องกันการจมน้ำกลุ่มเปราะบางและให้คำแนะนำแนวทางการดำเนินงานในการนี้คณะดำเนินงานได้ชื่นชมและขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารคณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนที่ให้การต้อนรับและให้คำแนะนำแนวทางการดำเนินงานแก่ผู้ก่อการดีพร้อมบันทึกภาพร่วมกันณห้องประชุมเสมาครับข่าวถัดมาครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้วครับวันนี้ผู้อำนวยการพร้อมด้วยกรรมการบริหารให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานนำโดยนายสงกรานต์ประเสริฐศรีศักดิ์ผู้อำนวยการและคณะครูบุคลากรจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้วและว่าที่ร้อยตรีดร.ฤทธิชาบัวสิริผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จังหวัดสระแก้วในการเข้าศึกษาดูงานการให้บริการนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษการเยี่ยมชมห้องเรียนสาขาและห้องเรียนบริการเสริมหลักสูตรก่อนการรับชมวิดีทัศน์แนะนำศูนย์เขต 11 พร้อมมอบของที่ระลึกและบันทึกภาพร่วมกันณห้องประชุมสุรานารีครับ
รวมพลังสร้างภูมิทัศน์ให้สวย
พี่ชายที่น่ารักที่เคารพรักที่เป็นแบบอย่างที่ดี ที่ทำให้เราได้เดินตามแบบอย่างของท่าน นะครับ วันนี้ก็ถือว่า ได้มา แสดงความยินดีไปในตัวด้วยนะครับ ที่ท่านได้โอกาสย้ายมานะครับ มากลับมาอยู่ศูนย์ที่ท่านเคยเติบโตอยู่ทางศูนย์มาก่อน ครับเราได้ท่านมีความรู้ที่ดีเยี่ยมวันนี้ก็ นะครับได้โอกาสจากท่านนะครับ แล้วก็ทราบว่าทางศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 เนี่ย ได้รางวัลเหรียญทองระดับประเทศด้วยนะครับ ผู้ลงนามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เบสนะตัวหนึ่งที่ ผมก็แอบชื่นชมเพราะว่าสามารถนำไปเขียน นะไปยื่นผลงาน ซึ่งอนาคตเขาจะกลับมาใช้ว13
ได้มายินดีกับ พี่ชายนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้ววันที่ท่านมารับตำแหน่งเนี่ยติดภารกิจไม่ได้มานะครับ กับท่านพี่โอเนี่ยก็จะคุ้นเคยกันตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนผมเป็นผอ.ราชประชาที่ใต้เนี่ยเวลาขึ้นมาประชุมอะไรก็ตามผอ.อินชาก็อยู่บนรถตู้ไม่กี่คันนะครับ แล้วส่วนมากก็อยู่คันผอ.ราช54นี่แหละนะครับ ก็ดูแลกันมาโดยตลอด เพราะไม่มีรถใช้อะครับ แต่ท่านให้ความอนุเคราะห์ตลอดนะครับ ก็จะคุ้นเคยกันเสมอมา
ถัดมานำคุณผู้ชมมาติดตามการให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 5 จังหวัดสุพรรณบุรีครับวันนี้ผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานนำโดยนางสาวสุกัญญาอินทมารองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 5 จังหวัดสุพรรณบุรีและคณะในการเข้าศึกษาดูงานการให้บริการช่วยเหลือนักเรียนระยะแรกเริ่ม EI และงานหน่วยบริการพร้อมรับชมวิดีทัศน์แนะนำศูนย์เขต 11 การร่วมรับประทานอาหารพร้อมมอบของที่ระลึกและบันทึกภาพร่วมกันก่อนเดินทางกลับครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาอินทมา รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 5 จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.วิทูลวงทอง วิทูลรางกูล ท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ศึกษาดูงานเกี่ยวกับระบบกระบวนการ EI แล้วก็หน่วยบริการนะคะ แล้วก็ยังเป็นเกียรติร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
รอบรั้วเขต 11 วันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการปฏิบัติราชการของคณะครูบุคลากรกันครับวันนี้คณะครูบุคลากรหน่วยบริการบัวใหญ่ให้การต้อนรับคณะนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมาคณะพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 3 รุ่นที่ 69 ในการเข้าเก็บข้อมูลการวิจัยโดยการวางแผนการจัดการวิจัยเรื่องการพัฒนาโปรแกรมกระตุ้นการพัฒนาด้านภาษาโดยการมีส่วนร่วมของครอบครัวสำหรับเด็กออทิสติกหน่วยบริการบัวใหญ่จำนวน 8 คนครับวันนี้นางสาวสิริพรจูงกลางหัวหน้าหน่วยบริการคงและนางสาวจริยาผู้นอกบุคลากรหน่วยบริการคงตาจันเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกบอ.คงครั้งที่ 11/2561 โดยมีนางสาวนิชาพิษรักษาภักดีในอำเภอคงเป็นประธานในการประชุมณที่สาธารณประโยชน์โคกหนองรังกาตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับ ใจดีรอบรั้ววันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเราครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีคุณนาลินีเสนาปรักและครอบครัวให้การสนับสนุนอาหารว่างสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเมนูซูชิหน้าต่างๆให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้รับประทานกันอย่างอร่อยต้องขอขอบพระคุณมากครับ
พวกเรานั้นแสนดีใจโอกาสต่อไปขอให้คิดถึงเราโอกาสต่อไปขอให้คิดถึงเรา
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับก่อนจากการขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาษาโคราชวันนี้เสนอคำว่ากระตอดกระตอดแปลว่าขยับเช่นกระตอดมาข้างหน้าคนข้างหลังจะได้มองเห็นแปลว่าขยับมาข้างหน้าคนข้างหลังจะได้มองเห็นเพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เราใส่ใจคุณ
30 ตุลาคม 2568 นายวิทูลวงศ์ทอง วิทูลางกูล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา นำคณะครูบุคลากรและผู้ปกครอง จัดทำเข็มกลัดริบบิ้นดำ เพื่อถวายความอาลัยแด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ณ ห้องเรียนฝึกอาชีพ ศูนย์เขต 11 ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาหมายเลขบัญชี 341-1-37706-2 ครับเงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการสามารถลดหย่อนภาษีได้2เท่าตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
สร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวไกลสู่สากล